ยังไงนะพี่ป๊อป
ฉันแบ่งเหมือนงานบริษัทเขาเลี้ยงสตาฟ
สุกแล้วเหรอ
ใส่เดี๋ยว ใส่น้ำไว้ข้างบน
ซูเส้นโอ้ยเกลียดไอ้นี่จังเลยว่ะเอามันไปฆ่าดิ
อ่ะพี่พี่ดำ
ดูหันก้นนะคะเกียรติ
มันจริงๆอะมันนี่อยู่แล้วพี่ดำ น้ำไฟมันโตเขาบอกแล้ว
ไม่ได้เยอะ
ขนาดเดี๋ยวพี่ดำเอาเอง
พอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปจานมั้งหรอก
เราต้องเลือก
พอแล้วเรียกกับเขา
อย่านะเดี๋ยวมือถือหนูหล่นนะ
เรื่องแกไม่ใช่ของฉัน
ไหนทำทำอันนี้ดิ
น้ำ
เดลี่กาก้าดิ
น้ำไม่อร่อย
กล้าไม่ไหวว่ามันกล้ามันต้องของมึง
เสียงปั่นเลย
ผักมันไม่มีอ่ะ
นี่ไงก็ใส่ไปอีกดิ
พี่ดำไม่เอามันอยู่ข้างล่างที่เกียจควานให้พี่ดำใส่ข้างล่าง
พี่ป๊อปตอนเย็นแกจะกินอีกเหรอ
อืม
ฮะ
ไม่ไหวแล้วมั้ง
ก็กินนี่ไปเลยจะตอนเย็นแกกินอีกเดี๋ยวก็สำรอกมาเป็นผักหรอก
สำโลก
สำเราหรืออ้วก ผักเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เอาใหม่ดิพี่ติ๊ก เยอะเยอะเยอะ ภาพสั่นแน่เลยว่ะหัว
ดำน้ำ ก็บอกว่า
แป้งอยู่ไหน
สี่โมงครึ่ง
ใคร
พี่ป๊อปไม่ชอบนะแต่แต่เอ็กท่าใหญ่เลยอ่ะ
ฆ่า รำคาญมัน
เอาไปไปสั่ง